สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ วิธีเลี้ยงลูกนกตกรังนะครับ แต่จริงๆพวกนี้ไม่ได้เป็นลูกนกตกรังแล้วครับ แต่ว่าจะทำวิธีสอน การเลี้ยงลูกนกเขาครับ เพราะว่านกเขาพวกนี้คือ ตามธรรมชาติแล้วจะไม่ได้อ้าปากขออาหารนะครับ มันจะ นี่ครับ จะไม่อ้าปากขออาหาร แต่จะดูดกินจากในปากตัวแม่นะครับทำให้แบบ หลายคนที่ช่วยมาหรือคิดจะเลี้ยงลูกนกเขา ส่วนใหญ่เลี้ยงไม่รอดนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา บอกวิธีนะครับว่าเลี้ยงยังไงให้รอดแล้วก็ ใช้เวลาในการป้อนอาหารไม่นานครับผม มีเวลาไปทำงานหรือไปทำอย่างอื่นครับผม เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันครับ อุปกรณ์นะครับมี สลิงนะครับ แล้วก็เป็น สายยางป้อนอาหารนกลูกป้อนครับ ตัวนี้ผมซื้อมา จาก ร้านขายอาหารสัตว์ครับ เอาไว้ป้อนสำหรับพวกนกแก้วครับ แต่ถ้าไม่มีใช้เป็น ไส้ไก่รถจักรยานได้นะครับ เราก็จะเอามา เสียบแบบนี้ครับ แล้วก็แยงลงคอลูกนกนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูต่อไปนะครับ ส่วนอาหาร ใช้เป็น นี่ครับ เป็นอาหารลูกป้อนของนกแก้วเลยก็ได้นะครับ มันง่ายครับ ชงง่ายประหยัดเวลาดีครับ แบ่งก็ ไม่ต้องไปซื้อแบบกับใหญ่นะครับ ซื้อแบบแบ่งมาครับ ถุงละ100ครับ ก็ใช้ได้ ก็นานอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิธี ป้อนอาหารนกครับ นะครับ เอาอาหารลูกป้อนเมื่อกี้นะครับ มา ผสมกับน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็คนให้เซตตัวสักพักหนึ่งครับ โอเคครับผม พออุณหภูมิเย็นลงแล้วก็ ใช้ไซลิง ดูดเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเร็วนะครับ เป็นข้นๆ โอเค ดูดขึ้นมาเสร็จก็ไล่ฟองอากาศนะครับ โอเคครับผม สำหรับการป้อนนะครับผม นกจะไม่อ้าปากขอนะครับ สังเกตดู เราจะใช้วิธีการ แบบนี้ครับ จับปากมือหนึ่ง แล้วเอาอีกมือ กดปากลงมาครับ ปากเขาจะอ้า ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ โอเคครับ แล้วก็เอาสายยางใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปลึกๆนะครับ ถ้าใส่ไม่ลึกเขาจะขย้อนอาหารออกมาครับ แบบนี้ครับ แล้วก็กดฉีดอาหารลงไปเลย แล้วอาหารก็จะลงไปในกระเพาะเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม สำหรับตัวนี้มันคือ เป็นตัวใหญ่แล้วนะครับ ตอนที่เอามามันก็จะป้อนยากนิดนึงครับ ว่าเขาจะคุ้นเคยกับแม่ป้อนมากกว่า ก็จะยัดลงลึกไม่ได้ ครับผม แบบนี้ครับ แล้วก็กดสลิงลงไปเลย ผมสำหรับใครที่จะเลี้ยงลูกนกเขานะครับ หรือว่าช่วยนกเขาตกจากรังและไม่ค่อยมีเวลา ลองเอาวิธีผมไปใช้ดูครับ รอดทุกตัวนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับ มีเวลาไปทำงานทำอย่างอื่นแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผม สวัสดีครับ